พี่น้อง ยายแอ๋วสิพาเก็บเห็ดแทดฝรั่งจ้า เบิ่งอันนี้นำข้อย พู้นน่ะ อย่างงามเลยบักหลายเลย โอ้ แต่ว่า อั่น เห็ดอันนี้ขาเพิ่นแข็งแข็งเด้อจ้า หลายคัก พี่น้องยายแอ๋วขอโทษหลายหลายเด้อจ้า ลมแรงแรง ลมแรงแล้วก็อยู่ข้างถนนคือเก่านี่ล่ะจ้านี่ สิพาเก็บเอาเห็ดแทด พอดี อั่น ยายแอ๋วเข้ามาซื้อของในเมืองจ้า มาชอปปิงแล้วก็เลยแวะมาเบิ่งหม้องที่เคยเก็บ ขาเพิ่นแข็งแข็งจ้าพี่น้องนั่น เดี๋ยวข้อยสิเด็ดเอาแต่ดอกเด้อจ้า เบิ่งอยู่ใต้หญ้าก็แม่นเดะนั่น ข้อยย่างไปเบิ่งหลายหม้องอยู่แต่ว่าบ่ได้หาเห็น หาบ่เห็น สิแม่นเบิ่งหาบ่ดีก็บ่จักจ้า อันนี้มาพ้ออยู่หม้องนี้แหม ที่แรกว่าสิบ่ อั่น ได้เก็บบ่ได้พ้อแล้วเดะนี่ว่าสิคืนเมือบ้านแล้ว อืม พู้นน่ะ ข้อยเอิ้นชื่อภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเพิ่นบ่เป็นเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าสิเขียนให้เบิ่งนำ โอ๊ะ ตายหักจ่อย <laughs> แต่ว่า แต่ว่า อั่น ขาเพิ่นแข็งอีหลี บ่ บ่เป็นตากิน ยำบ่ขาดดอกพี่น้อง เอาแต่ดอกนี่ล่ะ แล้วแต่ผู้ใดสิเหลียวเบิ่งเด้อ ข้อยบ่เหลียวเบิ่งหมู่เจ้าดอกรถเอ้ย <laughs> จ้ะ จะมาจับข้อยเด้อ มาหาเก็บเห็ดข้างถนน <laughs> เออ ถุงมือก็เอามานำอยู่เดะพี่น้อง เตรียมพร้อมอยู่หั้นบ่ใส่ดอก ก็ช่างเถาะ เก็บฟ้าวฟ้าวนี่ล่ะ บ่รู้ว่าสิพ้ออีกบ่จ้านี่ ได้สองจุ่มค่ะนี่ สองหยุม หยุมหนึ่ง หม้องนี้อีกหยุมหนึ่งจ้า เอาใส่ถุงกันเด้อ สิไปตัดขาอยู่เรือนจ้าพี่น้อง พี่น้องข้อยเด็ดขาเอาจ้า ข้อยบ่ได้ตัดดอกเด็ดเอา เอาขาเพิ่นกองไว้หม้องเก่านี่ล่ะ บาดนี้มาเบิ่งหม้องนี้จ้า คือจั่งว่าเหลียวเห็น โอ๊ย แม่นอีหลีจ้า อยู่นี่มีแหมพู้นน่ะ โอ้ ได้เก็บอีกแล้ว มีอั่นมีหลายกลุ่มอยู่หญ้าเขียวๆนี่แต่ว่าเพิ่นบ่ออกซุอันเดะจ้า ข้อยว่าอั่นสิแม่นอั่นเป็นเชื้อเห็ดอยู่ข้างล่างรึใดบุพี่น้องเพิ่นเลยเขียวหญ้า ลมแรงโทษหลายๆเด้อจ้า ลมก็แรงฝนก็ตกดีดีพี่น้อง จักอิหยังบุนี่ เบิ่งอันนี้ สิเบิ่งสิเอาได้บ่นี่ ใต้ๆนี่ บ่เอาก็ได้ดอก อืม จ้ะ สิเด็ดขาอีกแล้วจ้า พี่น้อง ยายแอ๋วเหลียวเห็นเห็ด คิดว่าเป็นเห็ดเซนต์จอร์จแล้วเนี่ยจ้า ถ้าพอเอาสิเอาเดะเนี่ยเพราะว่ารู้ว่าสะอาดอยู่แถวนี้นั่นอุ๊ยแม่นอีหลีพี่น้องแล้วเบิ่ง เซนต์จอร์จมีแต่ดอกงามๆแหม นั่น ใส่ถุงมือกันเด้อจ้าถ้าเห็ดอันนี้ข้อยบ่จับมือเปล่าดอกถ้าบ่มีน้ำล้างมันเหม็นมันฉิวพี่น้อง ฉิวแรงแรงเลย แต่ว่าแซ่บค่ะแซ่บอีหลีนี่ สิเบิ่งมีหลายบ่ มีเท่านี้ติ จ้าพี่น้อง ไผบ่เก็บบ่กินก็ช่าง <laughs> อยู่ในเมืองอยู่ในเมือง <laughs> ยายเหี่ยวมาพ้อแม่เก็บเอาโลดแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุด วันอาทิตย์มื้อวันหยุด บ่มีคนมาเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่มีผู้ใดเห็น <laughs> ใครอยู่อู้ยกลิ่นเพิ่น ขนาดเลย ซุนหน่อยเดียวเท่านั้น กลิ่นแรงแต่แซ่บ ต้มแล้วบ่มีกลิ่นเด้อพี่น้องเนี่ยโอ๊ยข้อยหมายถึงว่าเฮ็ดสุกแล้วบ่มีกลิ่นต้มแล้วพะนะ บ่แม่นว่าแต่ต้มผัดก็ช่าง แต่ว่าตอนเราอั่นทำความโอ๊ยลืมให้เบิ่ง ตอนทำความสะอาด กับเก็บนี่ปื๊ดที่พ่ออีแม่ข้อยเอ้ยปวดหัว กลิ่นแรงคักแน่ หลายบัดหลายว่าไปไสก็พ้อเด้อจ้าช่วงนี้อุ๊ยแตกจ้อยเดี๋ยวตัดปีกนี่ล่ะจ้าเดี๋ยวใส่ถุงก่อน พี่น้องยายแอ๋วกำลังจะสิเมียบ้านเดะนี่ ขับรถมาอั่นพอดีมันเงียบเนาะจ้า วันหยุดน่ะนะบ่มีรถบ่มีลาบ่มีหยัง แล้วก็สิค่ำค่ำแหน่แล้วห้าโมงกว่าแล้วจ้านี่ ก็เลยขับช้าช้าเบิ่งข้างถนนหนทางได้บาดทีนี้เหลียวไปพ้อ เห็ดอีกแล้วจ้านั่นน่ะ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งจ้า ลงรถแล้วสิพาไปเบิ่งจ้าพี่น้อง เอ้ยเห็ดจอดอีกเด้อเนี่ยข้อยว่าแม่นแท้ๆแล้วล่ะเบิ่ง <laughs> ป๊าด หลายคักหลายแน่ไปไสก็พ้อเด้อจ้านี่ช่วงนี้นั่นพุ่นน่ะระวังฮอยถูกเหยียบก็มีผู้ใดมาเหยียบเพิ่นโอ้ฮอยรถตัดหญ้าเหยียบแท้ๆนั่นข้อยว่าแล้วเบิ่ง บ่เอาเด้อจ้านี่บ่เก็บหม้องจั่งซี้ข้อยบ่เก็บอุ๊ยแล้วเบิ่งจุ่มนั่นงามงาม พาไปเบิ่งจุ่มนั่นจ้างามแท้นะ งามขนาดแล้วเบิ่งอั่นเพิ่นถูกลมถูกแดดแล้วเพิ่นแตกแฮงพี่น้อง โอ๊ย หาว่าหลายข้อยลุกขึ้นแล้วข้อยเหลียวเห็นอีกแล้วเบิ่งแม่นแท้ๆนั่นแล้วเบิ่งสิพาไปถ่ายเบิ่ง ปื๊ดพี่น้องแม่นอีหลีแล้วเบิ่ง โอ้ย โอ้ยอย่างงามเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่ถุงมือแล้วก็ถ่ายงามๆเนี่ย พี่น้องเบิ่งอันนี้นำข่อยจ้า อยู่หม้อง warehouse หม้องเพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะจ้าตึกโกดังเฮ็ดงานเก็บของเพิ่น เพิ่นก็สิมีกล้องกล้องวงจรปิดก็สิเหลียวเห็นเฒ่าแม่ใหญ่แอ๋วมาด้อมๆมองๆอยู่นำหมู่นี้ก็สิว่าแม่ใหญ่นี่มาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ก็สิว่าติเนาะ ก็สร้างแล้ว ข่อยบ่ได้มาลักของ ข่อยมาถ่ายเห็ด <laughs> ข่อยมาถ่ายวิดีโอเห็ดจ้าบ่ได้ลักของหมู่เจ้าเด้อ เบิ่งเด้อจ้าข่อยใส่ถุงมือแล้วแล้วข่อยกวาดขี้เหงื่อออกหน่อยหนึ่งแล้วถ่ายให้เบิ่งงามๆนี่ สะออนเนาะพี่น้องเนาะ บ่เก็บเด้อถ้าอยู่หม้องซี้ข้อยบ่เก็บอีหลีเลยเนี่ยเบิ่งอันนี้ผักเสี้ยน อันนั่นก็แม่นจ้ะนั่นผักเสี้ยนฝรั่ง เบิ่งหลายหลายซุมื้อนี่หลายคักหลายแน่ช่วงนี้แม่จ้างามขนาด แต่ว่ายายแอ๋วบ่เก็บดอกจ้ะบ่อยากเพิ่นนะปีนี้บ่อยาก เงิดเจ้าของหลาย ขับรถมาได้หน่อยหนึ่งออกจากหม้องหั้นน่ะจ้าหม้องอั่นเห็ดจอดว่าหั้นน่ะ มาพ้ออีกนี่ เขียวๆนี่ก็เลยมาจอดเบิ่งว่ามีหยังบ่ป๊าดมีอีหลีเห็ดจอดพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งพู้นน่ะ ตายๆๆๆ มางามแท้มาหลายแท้ข้อยละว่าถอดถุงมือแล้วข้อยบ่อยากจับซะเบิ่ง ข้อยสิค่อยค่อยจับหญ้าออกถ่ายเบิ่งอู้มีแต่ดอกงามๆพี่น้องคือเป็นตาเอาแท้ หั้นมีบ่อู้อยู่หม้องหั้นก็มีอีกพู้นน่ะ เอ้ามาสร้างว่าแท้นี่ มีอีกบ่ ข้อยว่ามันสิเป็นเห็ดแทด คิดว่าแต่มันสิเป็นเห็ดแทดฝรั่งติสิดอกเห็นนั่นหญ้าเขียวๆนี่ มีบ่นี่ โอ้ยลมก็จักแม่นแรงคัก พี่น้องจ้า ข้อยอดบ่ได้เพิ่นงามเพิ่นแข็งดี บายมือเปล่าเหม็นก็ช่างบ่มีน้ำล้างก็ช่างข้อยสิเก็บเอาข้อยดึงขึ้นมาแล้วเดะว่างั้นดอกหนึ่งเนี่ย แล้วเบิ่งอย่างงามเด้อพู้นน่ะ ไผสิบ่อยากเอาคันงามปานนี้อะ เอาโลดแหล้ว โอ้แข็งแหมขาก็แข็งดีกว่าหม้องที่ข้อยไปเก็บมื้อวานนี้อีก พู้นน่ะ โอ้งามแท้วะ อันนี้ก็สิเอา เอ้ยมือข้อยคือสิเหม็นบักอย่างคักแต่สั่วสิไปฮอดบ้านน่ะ อยู่ในรถอะพี่น้อง พู้นน่ะ งามขนาด พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้องแล้วเบิ่งอยู่ทางหน้ารถเจ้าของนี่ล่ะเบิ่งหันเบิ่งหันเก็บอยู่พุ่นพุ่นน่ะอยู่หม้องหันน่ะ บัดนี้ย่างมา มาฮอดหม้องนี้มาพ้ออีกแล้วเบิ่ง ป๊าด ป๊าดอีกแล้ว <laughs> เออจั่งใดก็ได้ลุยมือเปล่าแล้ว ลุยมันโลดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้แข็งดีขนาดที่นี่ เอาหมดนี่ล่ะ เอ้า จะมาจับข่อยเด้อผู้ใดเบิ่งในกล้องอั่นวงจรปิดก็สิว่าข่อยมาหาลักเห็ด <laughs> นี่จ้าพี่น้องตัดขาแล้วแล้วข่อยก็สิเอาใส่ถุงเมียบ้านละจ้าบัดนี้ อันดอกใหญ่ก็เอาเพราะว่าหยังว่าติเพิ่นแน่นดีเด้อจ้า หม้องที่ข่อยไปเก็บอยู่ข้างถนนใหญ่นั่นเพิ่นเพิ่นดอกใหญ่เพิ่นบ่แน่นแบบนี้แหม นี่จ้าพี่น้อง ผลพลอยได้จากยายแอ๋วมาหาซื้อของมาหาชอปปิงอยู่ในเมืองจ้าละเบิ่ง ได้เห็ดแทดเขาเอิ้นเพิ่นว่าเห็ดแทดฝรั่งเนาะจ้าได้หมกน้อยหนึ่งแล้วก็เห็ดเซนต์จอร์จนำจ้านี่ บาดนี้ยายแอ๋วก็สิเมียบ้านละจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ